อะไร
พี่จีเนลอ่ะ
เป๋าเจ็ดอ่ะ
แขนแบบ
เจ็ดเหรอ
เจ็ด โอ้ thank you หลาย
คือว่างแล้วบอกข้านะข้าจะคุยด้วยหน่อย
ๆเออได้ได้เองมาด้วยก็ได้นะ
อ้าว
ได้ไหมอ่ะเอ้ยได้เปล่าวะเธอสาว
ไม่เป็นไรเอาไปคุยไปเลย
ได้แต่เขาไม่น่าจะไปพูดที่อื่นนะ
ได้ได้ ใช
ไม่รู้เรื่อง
หรือ
่
หรอกเอาจริงๆ
ไม่หรือว่าเราแล้วแต่แล้วแต่เลย
แต่มันมีเรื่องพี่ด้วยไงไป
เออ
เป็นเรื่องผมด้วยเหรอเนี่ย
ตื่นเถอะเห็นไอ้แมวป่า
อ่ะ
เดี๋ยว
เอ้าอยู่นี่เหรอ
ถ้าสมมติว่าทำแผนเป็นมิตรมาก <laughs> บิดเงินกู้ไงเราจะบิดเงินกู้
เอาแล้วเลี้ยวอ่ะเอาอยู่นู่น
เดี๋ยวมาพี่มาแล้ว
แล้วนี่ไง แผนว่าไงอะไรครับ
ว้าว
หือ
โอ้ my god ชอบ
คือมันจะบูตเร็วมากบูตประชาชนใหม่เร็วมากในช่วงเจ็ดวัน
my god เนี่ยสาวๆเริ่มเลยเริ่มเลย
แบบไม่ต้องทำองุ่น
มา
ซอส
พี่
ครบองค์ประชุมแล้ว
พริกอย่าเลิก อย่าเลิก ไป
โอเคพี่โทมะ
เอง
ครับ
พี่โทมะรู้เรื่องพี่จาขอบไหม
ยัง
พี่จาขอบมีพ่อชื่ออะไร
เรื่องไหน จ่าฮอป
จ่าฮอปเขาอยู่ที่ไหน
เขาไปรักษาตัวต่างประเทศนี่
เขามีลูกกี่คน
ก็เหมือนพี่โตเลยอ่ะ
ถ้ามีลูกกี่คนเหรอมี อ่ามีหม่าม้าบิงซูมี เอ่อ น้ำหอม
ฮะ
แล้วก็มีจาขอบ ใช่จีเนลด้วย ถ้าที่รู้น่าจะประมาณนี้ปะ
ฮะ เออว่าเราเราต้องเอาจีเนลมาด้วยไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะแต่คือ ใช่นะจีเนล
นั่นใช่ไง
เออว่า
แม่แต่ว่าก่อนก่อนเกิดเรื่องก็คือเหมือนฝั่งลูกๆเขาจะตัดพ่อไปแล้วอ่ะไม่
โทรตามโทรตาม
ตัด
แน่ใจว่า
ฮะ
พ่อ
ตัด
ใช
แต่ทำไม
่
พ่อ
อ่ะ
พ่อ
แล้วตอนนั้นมันเกิดเรื่องเหมือนเขาทะเลาะกัน
เขาแบ่งเก็บเอาเปล่า
ทะเลาะกัน
ทะเลาะ
โอเค
ตัด
กัน
ใช
พ่อ่
ตัดเหมือนจะตัดพ่อไปก่อนแล้วระหว่างหมาม่าบิงซูกับน้ำหอมอ่ะ
โอ้ my god
อ๋อ
ว่าเป็นเรื่องสินสอด
ตอนนั้นจ่าฮอปก็พยายามแบบไปง้อแล้วนะแต่เหมือนลูกๆเขาไม่ไม่อันเนี้ยเพราะว่าที่เขางอนรู้สึก
ใช่ สินสอดไม่ลงตัว
ใช่
ว่าเพราะว่าจ่าฮอปจะอุ้มลูกตัวเองเขาก็เลยโกรธมาก
ฮะ อุ้มลูกตัวเอง
ฮะ
ใช่
อุ้มแบบไกวปีนอน
อ๋อ
อุ้มเอ๋ออะ
เฮ้ย
อ๋อ
โอ้
โห
แล้ว
อ๋อ
โอ้
ไม่แต่คือแบบแต่ไม่ได้กะเอ๋อเหมือนแค่แบบเป็น แค่จะว่าไงดีมันเป็นความเข้าใจผิดนะแต่แบบลูกเขาก็เสียความรู้สึกไง
อ๋อ แล้วเขามีลูกแบบที่แบบไม่ได้บอกใครไหม
อันนี้ไม่ทราบเลยฮะ
ฮะ
เพราะว่าหลังจากนั้นก็คือพ่อเขาก็บินไปรักษาตัวต่างประเทศเลย
อืม
แล้วก็ใช่แล้วก็เจอจาคอป
ฮะ แล้ว
ทำไมทำไมถึงต้องถามหาจาคอปอะ
บอกไปตรงๆเลย
บอกเลยไหมซอส
ซอสพริกบอกไป
เอ่อ คือว่าพี่จาถอบเขาบอกว่าให้หนูไปหามาว่าพ่อเขาคือใครแล้วก็ไปหามาว่าทำไมเขาถึงชอบเพลงใจรัก
อ๋อ ก็เขาชอบใจรักไม่ใช่
เห็นไหมเห็นไหมพี่บอกแล้ว
ฮ่า นั่นไงแล้ว
เอาไม่ใช่เหรอ อันนี้ไม่ได้ใช่ไม่ใช่เหรอเขาชอบใจรักไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าต้องใช่ต้องใช่แน่ๆอะ
ชัวร์
เพลงใจ
อันนี้พูด
ชัวร์
รัก
ถึงเรื่องอะไรกันคะเนี่ย
สืบประวัติจ่าฮอป
ที่จินเนล
ป้าฮอปน่ะ
ใช่
พี่บะ
อืม
เออ
จ่างว่านะเพราะว่าชอบใจรักแน่ๆเพราะว่า
อืม
ใจรักเป็นน้องสาวของพี่บะจ่างใช่ไหมแล้วก็บอกว่าพี่ขอบอะ ชอบใจรัก
โห
อืมเขาเคย
รักก็เลย
ไม่วันนั้น
บอกแต่
ชอบเพลงนี้
วันนั้นจากก็ไม่ได้อยู่เหรอไม่วันนั้นจากก็อยู่อยู่นะที่จาขอบเล่าไงวันนั้นจาขอบเพลงแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่แต่ใจรักไม่ชอบ เนาะ บาไม่อยู่เลยอะดี
คุณมาร์คก็มาไม่ทันมาอีกทีก็เห็นจาขอบบอกว่าอกหัก
อ้าว
อืม
อ่า
เนี่ยต้องให้น้องสาวเขาเล่าด้วยเนี่ยจีเนลรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพ่อบ้างพูดมาสิ
เนี่ยลองถามดูเลย
ไม่รู้อะไรเลยค่ะรู้แค่ว่าหัวเหม่งค่ะ
ฮะ
หัวแม่ง
ฮะโหเมง
จบแล้ว
หัวแม่ง
หัวแม่ง
จบแล้ว
พี่โอเบลองเปิดหน้ามาสิ
แต่เขาก็ใส่แบบอยากดูรูปไหมอ่ะ
ถือว่าได้ความรู้เพิ่ม
อยากดู
เฮ้ยมี
อยากดู
หรือว่ารวย
รูปด้วยเหรอ
อยากดู
อยากเห็นด้วย
อู้
อยาก
อ่ะ
รูปด้วยครับ
เห็น
ต้องลงทวิตจะโดนว่าหรือเปล่านะ
ลงทวิตอ่ะ
เฮ้ยเรา
จะจะโดนพี่ขอบว่าไหมอ่ะ
ส่งให้พี่
หรือไม่พี่ก็ส่งส่วนตัวได้นะคะ
ใช่
คนขวา
เฮ้ยคนไหนอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย
คนขวา
คนไหน
เฮ้ยคนขวา
อุ้ย
คนขวาที่
เอ๊ะใส่
ใช่ไหมคน
ใส่หมวกอะนะคะ
ใส่หมวกปิดหน้า
โอ้แล้วมีสิวสู
ใส่หมวก
ใช่
ดิมอง
ด้วย
ใช่ใช่
ไม่เห็นเลยอ่ะ
เฮ้ย
อืม
แต่งตัวเหมือนพี่จาขอบแรกๆเลยค่ะ
เอ๊ะเลยเหรอคะสูบบุหรี่เหมือนกันด้วยเหรอ
อ๋อ
โอ้ my god
ยอด
คนซ้ายก็พี่โนเนียคูม้าปู่เมล่อนพี่หมูหวาน
อ๋อ
แล้วก็เป็นจ่าแล้วก็เป็นลุงแล้วก็พี่เต๋า
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ
แล้วทีเนี้ยที่บ้าเอาเอเรียลมา
อ่ะอีกรูปหนึ่งอ่ะรูปนี้เห็นแบบภาพปิดไปอ่ะ
เอ
อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยรูปนี้ชัด
อุ้ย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  อันนี้แอบเห็นนิดนึง
มีหนวดขาว
อุ้ยมีเขาขาวมีเขา
ใช่หนวดขาวใส่ทองด้วยป่ะ
เขาเป็น
แต่หัว
น่ะ
ภูมิแพ้จริงด้วย
แม่งจริงพี่จีเนล
หนวดงอกเหรอคะ
หนวดงอก
ใช่พี่จีเนลหนวดงอก
เหมือนมาก
เหมือนไหมอ่ะ
ใช่
ไลน์อัพเลยตรงนั้น
คุณดุลพาโบไม่แก่เลยเนาะ
จริง
หนุ่มตลอดไปอ่ะ
หนุ่มเหมือนเดิม
เอาจริงเราก็เราก็สาวตลอดกาลเหมือนกันแต่ว่าลุง
หน้าหน้าตึนตึน
แต่แต่ป๊าก็แอบแก่ขึ้นเหมือนกันนะ
อ้วน
ใช่
พี่กุมาร
ขึ้นหรือ
ใช่
แล้วมี
เปล่า
อ้วนขึ้นป่ะ
มีเรื่องราวอะไรอีกไหมคะ ที่แบบวีรกรรมหรือว่าอะไรพวกนี้อ่ะ
ลบโอ้แล้วทำไมมันไม่หายเออ
พี่โทมัสพอจะรู้ไหม
ฮะ
พวกวีรกรรมของป้าอะฮะ
ขอที่เด็ดสุดก็ได้ เอาที่จำได้ก็ได้
สมัยหูกระดิกเออโอ้โหเด็ดสุด
แต่พี่นัวเนียเคยบอกว่า พ่อฮอปอ่ะ เคยเป็นจ่าข้างค่ะ
จ่าข้าง
จาก
จ่า
จาก
ข้าง
ข้าง
ใช่ใช่
คลั่ง
จ่าข้างปลาฉลามแปดศพ
ฮะ
โอ
ฮะ
้
เออพี่คุมาเคยเล่าให้ฟังพี่ต้องเล่าแล้วเรื่องนี้เด็ดมากเลย
มีพ่ออยู่ในรูปด้วย
อ๋อ
ปากฉลามแปดศพเลยเหรอคะ
คืออะไรเหรอคะ
จีเนลพี่ขอไม่เคยเล่าให้ฟังเลยเหรอ
ไม่เคยค่ะ
นั่นไงอ่ะ หรือพี่ขอบก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
แปดศพคือเก็บทีเดียวแปดศพเหรอคะ
ไม่เก็บข้างแบบสองสามวันแบบไม่กินยาแล้วข้างแล้วเขาก็มีปัญหากับลูกๆเขาด้วย
ฮะ
สมัยนั้นก็นั่นแหละซีนซองสองแสงมั่งอ๋อมั่งไม่อยู่นั่นแหละ
ฮะ
แก๊งแก๊งนั้นคือเขาเคยอยู่ด้วยแก๊งกันมาก่อนเขาทำแก๊งมอเตอร์ไซค์ แต่เขาก็ยุบแก๊งอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีปัญหาหลายอย่างตอนนั้นเงินเงินก็ต้องส่งสภาใช้หนี้คือสภาอะไรเงี้ยเขาก็มีปากฉลามประจำตัวเขา เขาก็นั่นแหละวันไหนไม่ได้กินยาก็เขาก็คลั่ง แทงแทง
เขาเขาต้องกินยาอะไรเหรอพี่ยาระงับประสาทเหรอ
เขาป่วยเหรอ
ใช่แล้วเขาไม่ยอมกินยา
เฮ้ย
อืม
ใช่ถามพี่นวลเนียได้สมัย
โคตร
โอ้
นั้นคือ
เหมือนว่ะ
my god
นั่ง ร้อนไปกับพี่นวลเนียห้ามจ่าโอ้โห ศพหลายศพ
เฮ้ย
โห
มาก
หรือเขาไม่ได้เป็นภูมิแพ้
จนสภาต้องให้คำสั่ง
ไม่ได้เป็นแล้วน่ะ
พอเขาคลั่งมากๆเขาก็เลยจะต้องไปรักษาตัวไงสุดท้ายเขาต้องไปบินไปรักษาตัว
อ๋อ
ก็คือตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่
ไปรักษาตัวต่างประเทศ
ใช่อันนี้คุณมาหลังจากนั้นคุณมาก็ไม่รู้นะหลังจากเขาบินไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยรู้ข่าวข่าว
ทีนี้ต่อเลยไหมต่อของบ้าเลยไหม
ต่อเลยครับ
เอาเลย
ต่อ
ต่อเลย
ครับ
เลยครับ
จากที่พี่ครูมาพูดเรื่อง
ที่คนที่คน
สภาพลูกเลยเออ
เรื่องเนี่ยประสาทขึ้นมาเอเรียล
ใช่ใช่ใช่ เออว่ะใช่ใช่
เอเรียล
อืม
จำป้าฮอปของบะได้ไหม พูดแล้วมัน
อ่ะจำได้
โอ
ใจเย็น
้
ใจเย็น
อุ้ยสัน
สงบ
เฮ้ย
สัน
สติไว้สงบสติ
ใจเย็นครับใจเย็น
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไว้ก่อน
ใจเย็นนะ
ขึ้น
เนี่ยเรียวรู้เลยป้าฮอป คือจากที่ทุกคนพูดมาที่พี่ครูมาพูดนะป้าฮอปนะรู้หรือเปล่าว่าบางวันอยู่ดีๆมาประกาศในเมืองเลย
เหมือนกัน ค่ะ
ว่า ผม จะล้างเมืองคือเขาเขาได้ขึ้นเป็นผอบอแล้วใช่ไหมเขาอยู่ดีเขาอยากจะล้างเมืองอยากจะ ฆ่าคนหรือว่า
เอ๊ะ
อะไรแบบอย่างที่พี่คูม้าบอกเลย
เอ๊ะ อ่ะสรุปก็คือ
อ๋อ
ข้างเหรอ
มีพ่อคนเดียวกันเหรอ
หัวเม่งเหมือนกันด้วย
คือเนี่ย หัวเหม่งแล้วก็หงอกอะไรแบบนี้เหมือนกันหมดเลยลักษณะนิสัยอะไรอย่างที่พี่คูม้าคือเหมือนกันเป๊ะเลย เราเรียกรู้ดีเลี้ยวเคยเป็นตำรวจแล้วผบฮอปก็คือแบบนั่นแหละ
เคยเป็นผู้บังคับบัญชาเลี้ยวอยู่
ใช่
อ่าใช่
โอ้
ใช่
เนี่ยแล้วมันเป็นจังหวะที่แบบว่าเขาออกตำรวจเขาน่าจะไปอ่ะ
ถ้างั้นอาจจะใช่นะ อาจจะใช่นะเพราะว่าเหมือนเคยได้ยินอยู่ว่าจ่าเคยเป็นตำรวจเก่า
เฮ้ย
อันเนี้ย
ตำรวจเหรอ
หมูแพนด้าได้ข้อสันนิษฐานใหม่น่ะ
ใช่
จา
ลองไปถามดูสิ
จา จางจีอย่างนี้หรือเปล่า
เนี่ย
ใช่มันแบบ
เนี่ย
จอจ
มันดูเชื่อ
จอจานหมด
าน
มโยงเหมือนกันนะ
เลย
สรุปจ่างแล้วจ่างเป็นลูกจ่างเหรอ
ใช่แล้วค่ะ จ่างจีโอ้มาหมดเลยอะ
ใช่
จอจานน่ะ
จอจานนะ
ครอบครัวตัวเจ
ก็คือจริง
จันจีอย่างเงี้ยกับแจเจียว
ฮะ
เจียวอะไรอะ
ฮะ
อะไรอะ
เจียว
อยากมีครอบอยากเป็นครอบครัวจอจานด้วยไง
จะเจียวคือ
แจเจียวกับจันจี
อ่า
ฮะจะ
เจเจ
คิด
เจียว
เจียว
แล้ว
เจเจียว
เจะเจียว
คิดอะไรกับพี่บาจ่างหรือเปล่าคะพูดอย่างเงี้ย
ฮะ
อะไรนะ
อยากเป็นครอบครัวตัวเจเหมือนกันเนาะ คิดอะไรกับพี่บาจ่างหรือเปล่าคะ
ใครอะใครคิดอะ
อ๋อ
ใครอะคะ
พี่แอเรียลเหรอ
ไม่ไม่
ฮะ
แอนเนี
ไม่ใช่
พี่วันเวเหรอ
ยลเป็นเจเจ
หรือพี่วันเว
ฮะ
ฮะ
จัน
ฮะ
เมื่อกี้มีอะไรอะไรเจียวเจียวอะไรคืออะไร
เจ จันเจ กับ
อะไรเจียวเจียว
จันเจกับแจ
จัด
แจเจียว
เจี้ยวน่ะ
แต่เจียว
เจียวเจียวเดียวเดียว
ครอบครัวตัวเจไม่แต่เขาอยากเป็นครอบครัวตัวเจก็แสดงว่าอยากเป็นพี่น้องด้วยอะดิ
เกี่ยวอะไรวะ อืมไม่รู้เขา
อืม
เอาเป็นว่าเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
ใช่แล้วเขาเรื่องเข้าเรื่องเนื้อหาต่อไปก็ได้
ถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้
อะไรวะเนี่ย
เบลอๆกัน
เนี่ยแล้วก็อันนี้อีกอะ
จากสตอรี่มาเพีย
เอ่อใครนะเมื่อกี้บอกกับจางตอนนู่นบอกว่า
จริง
เขาชอบให้ไปเรียนอะไรสักอย่างใช่ไหมคะอะไรนะจางลืมอะ
อ๋อใช่ใช่ลุงห่านบอกว่าเขาก็มีส่งพี่จาขอบไปเรียนที่ต่างประเทศอะไรเงี้ย
อ่าใช่ลองถามเลี้ยวดูดิโอ้โหบังคับจางแบบต้องเรียนนะลูกต้องเรียนห้ามนู่นห้ามนี่ใช่ไหมเลี้ยว
ใช่
หนักมาก
อืม
เนี่ยเหมือนกันเลย
ใช่เพราะตอนเพราะตอนแรกมาจาขอบมาใหม่ๆคือแบบดื้อซนมากอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบมาตอนบินมาสมัยบินแบบมาใหม่ๆไปเผารถเขาไปนู่นไปที่โอ้โหซนมาก
อืม โห
โอ้เหมือนบ้าเลยว่ะ
ใช่ เขาก็เลยเขาก็เลยแบบเหมือนแบบให้จาขอบไปเรียน
คล้ายกันเลยเอ่อบะ
โอ้เหมือนบ้าเลยเหมือน
ใช่
จ่างนี่ก็ดื้อเหมือนกันเนี่ย แล้วแล้วเนี่ยก็เลยให้เลี้ยว
เอาและสตอรี่เลยวะ
มาดูเหมือนกันเลยเนี่ย
ลนกักขังบริเวณด้วยอ่ะ บ้า
เอาละ เอาละ
โหมันโหด
เอาละ
เนี่ยไม่เห็นเป็นเด็กดีเหมือนจีเนลเลยค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
มาเวดีได้ไง
เนี่ยเป็นดีสุด
ใช่ค่ะดีสุดค่ะ
เห็นเนลเพิ่งมาตอนหลังใช่ไหมเพิ่งมาตามหาพี่ชายแล้วก็ไม่รู้เรื่องพ่อ
ใช่ค่ะ แต่ว่าจีเนลขี้เกียจสุดแค่นั้นเองค่ะ
อืม
อืม
อืมอันนี้จริง
อืม
แล้วเราได้ข้อสรุปไหมอ่ะไอ้ซอสพริกว่าเองอยากเฮ้ยเองต้องบอกจีเมลด้วยนะถ้าเอง
เออยังไม่ได้บอก
อันนั้น
ใช่เองยังไงจะมาเป็นครอบครัว
เลยนะ เองไม่ได้บอกนะ
เออต้องบอกแล้ว
ก็ตอนแรก ตอนแรกเขาบอกว่าห้ามเด็ดขาดน่ะ
ตอนเนี้ยรู้เยอะแล้วนะ
แต่หนู ตอนนี้หนูก็อยากบอกแล้วล่ะ
บอกเลยพวกเรากันเอง
สารภาพเลยไหมล่ะ
บอกว่า
เนี่ยแหละ
ใช่ทุกคนจะ
แต่
ยังไงก็ต้องรู้น่ะ
ไม่ไปบอกหรอกทุกคนจะไม่ไปบอกพี่จาคอบ
ใช่ไม่บอกเลยสักนิดเดียวอะ
ใช่
ใช่
เลี้ยวรู้โลกไม่รู้หรอก
ว่าเราเก็บได้
ใช่
เก็บเป็นความลับนะ
เก็บได้ เก็บได้
วันเวรู้เลี้ยว
จริง
ได้ได้
ไม่รู้
ได้เลยได้ไม่บอกใคร
หรอกเออเกี่ยวปะวะ
พี่จีเนล
หรอก
อะไรกันนั่นอ่ะ
คะ
ซดพิษอะไปบอกเขาว่าจะไปเป็นลูก
ฮะ
แล้วเขาก็เลยบอกให้หนูไปตามหาว่าพ่อเขาคือใคร
จะเป็นลูกจาขอบเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่
แต่รู้อะไรไหมครับ เป็นพี่จาขอบต้องเลี้ยงน้อง เป็นลูกพี่จาขอบก็ต้องเลี้ยงจีเนลด้วยเหมือนกัน
ว้าว
เราก็ต้องเลี้ยงพี่บะจ่างอีกต่างหากเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็เมื่อวานน่ะหนูพูดไปแล้วเพราะว่าพี่จาขอบเขาพูดอยู่แล้วว่า
พร้อมไหมอ่ะ
ขนาดน้องพี่พี่ยังไม่ค่อยดูแลมันยังว่าพี่อยู่เลย หนูจะบอกไม่
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาต้องดูแลจีเนลค่ะ
ใช่หนูได้เลยพูดว่าก็ดีเผื่อหนูได้เป็นเพื่อนแต่พี่จีเนลก็ดูแลพี่จีเนลได้ แต่เขาบอกว่าห้าม
ต้องหา
ห้ามบอกคนอื่น ตอนนี้
บอกไปหลายคนเลย
รู้กันทั้งบางนา
ก็พยายามปิดแล้วน่ะ
เอาก็รู้กันแค่นี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่เราต้องรู้กันแค่นี้
พยายามข่มแล้วอ่ะ
อย่างนั้นพวกเรารู้กันแค่นี้ถ้ารู้กันมากกว่านี้แสดงว่ามีคนในนี้เปิดเผยอ่ะ
โอเคครับ
เราคาบปิดปากไอเวไหม
แต่หนูยังไม่ได้คำตอบเรื่องเพลงใจรักอ่ะ
อืมไปไหนอ่ะ
ก็เขาชอบคนที่ชื่อใจรักไง
เอางี้พี่โทรหาไอ้ใจรักเลยไม่รู้อยู่หรือเปล่า
อืม
โอ้ย
แต่วันพี่วันเนี้ยพี่โนเนียบอกบอกซอสพริกว่าให้ไปหาพี่จาจ้า
ฮะ
แล้ว แล้วก็บอกว่าให้ไปถามว่าคุยกันเหรอ มาจากใจรักอย่างเงี้ย
โอ้ โห
ไอ้ใจรักไม่อยู่
พี่ไปคิดใหม่จริง
แต่ว่าพี่เคยได้ยินมันบอกว่า พี่ขอบอะชอบใจรักแต่ใจรักไม่ได้ชอบกลับเพราะใจรักเด็กอยู่ยังไม่อยากมีแฟน
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยไม่รู้ยังไงต่อ
โอเค
ไม่ก็รู้สึกว่า จาจ้าจะชอบจาขอบ
ฮะ
แต่ที่เราไปถาม
ใช่ค่ะ
อืม
Oh my god.
ฮะ
ว่าเรียกเรียกพี่จาจ้า
แล้วยังไงอะ
ใช่ไหม
ว่าพี่สะใภ้เขาก็ไม่หือไม่อือเลยเขา ก็
Oh my god.
อื
เฮ้ย
ม
เขาให้ข้าวกินด้วยค่ะ
โอ้
Oh my
หุย
เพราะฉะนั้น
god.
เหมือนวันนั้นที่
ถ้าเกิดว่าคุณ
เฮ้ย
จาขอบเราอ่ะ
ซอซอพริกเป็นเป็นลูกของพี่จาคอบต้องให้จีเนลกินข้าวด้วยทุกวัน
หนูสบายหนูได้วันละยี่สิบจาน
นี่
ชีดู
เรา
ต้องให้พี่ประจังด้วยประจังก็เป็นพี่จินเนลอีกทีนึง
พี่ต้องไปบอกพี่จาขอบด้วยนะ
ได้เลย พี่ตาขอบรู้แล้วเรื่องนี้อ่ะ
พี่ไว้ ฮะแล้วมันแล้วพี่ทำตกใจตรงถังขยะทำไมหนูก็สั่นไปหมดเลย
ไม่รู้เห็นทุกคนตื่นเต้นก็เลยตื่นเต้นต่
ฮะ
อะไรวะ
อ
หนูตื่นเต้นตาม
อะไรวะ
ตื่นเต้น
ใช่พี่บอกไปตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
งงผมงงไปหมดแล้วอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวนะแล้ว แล้วยังไงแล้วเราอยากจะเป็นโรคเลยใช่ไหมอ่ะจีเนล
โลกเหรอ
ยังอ่ะหนูแบบว่า
อ่า
โลกเลย
จะ ต้องแบบ รู้เรื่องเขามากกว่านี้ก่อนหนูบอกว่าหนูหนูก็ไม่รีบเขาก็ไม่ได้รีบอ่ะ หนูว่ามันต้องเป็นให้มันผูกพันไปก่อนอ่ะ
เฮ้ยหรือว่า โหจะบอกพี่พาโบ
นั่นสิคะ
มันก็กระไรอยู่ไหมอ่ะเพราะว่า
มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ไหม
นั่นสิ
แต่คุณพ่อพาโบมาแล้วนะคะ
เพราะว่าคนนี้
อืมเมื่อ
เอาไงคะ
นั่นสิกลัวว่าจะเป็นเรื่องใหญ่
กี้เห็น
แต่เมื่อวานอ่ะพี่จะขอบอกว่าชอบอะไรมากกว่ากันป๊ากับแดด
อะสิ
ถามหนูแบบนี้แล้ว
งั้นก็ลองไปคุยอันนี้ น่าจะต้องอยู่ที่ตกลงระหว่างซอพีกับจาคอบแหละอยากเป็นลูก หรือเปล่าเขาโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย จาขอบพร้อม
แต่ว่าเขาอายุสิบสี่เขาบอกหนู
ใช่
เขาโกงอายุค่ะ
ไม่รู้ไม่
จริงๆแล้วเขาอายุยี่สิบห้าค่ะ
Oh my
ฮะ
เขาโชว์
ใช่แล้ว
god.
โอ้โห
อ่ะเขาโกงอายุตัวเอง
เขาโชว์บัตรประชาชนให้ซอน
ใช้
อ่ะ
พี
บัตรเด
โอ้
ดูอ่ะพี่
โ
็ก
จีเนล
ใช้บัตรเด็กอื
ห
เขาเขาเอาบัตรปลอมมาสิ
ม
โอ้โห
อ๋อบัตรปลอมู
หน
อืม
อย่างนี้ก็เป็นพี่คูม้าด้วยดิ
ใช่แล้วค่ะ
อื
เพราะว่าจีเนลสิบเจ็ดเขาจะสิบสี่ได้ยังไง
ม
นั่นสิ
ใช่เขาก็พูดว่าพี่จีเนล
โอ้
โอ้
สิบเจ็ดแล้วเขาสิบสี่
โอ้โห
ตอนนี้พี่ขอ ไปไป
My God.
ในที่สุดเราก็รู้ความจริง
ทำงานใช่ไหมจีเนล
ใช่ค่ะ
งานแก๊งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปสุดท้ายไม่งั้นเรียกมา
ก็นี่ไงเดี๋ยว airdrop
น่าจะได้วันอื่นนะ อย่างนั้น เออโหพี่ประจางมีอะไรอยู่ไหมคะพี่คูมาที่แบบว่าเป็นรายละเอียดของจ่าฮอปอะฮะ
อืม
แบบเขาเจอพี่จาขอบได้ยังไงอย่างเงี้ย
เจอจาขอบได้ยังไงหรอเพราะว่าจาขอบเป็นลูกเขาที่ไปส่งไปเรียนเมืองนอก ใช่ จังหวะที่แบบพอแล้วพอเขาแบบ ข้างๆเขาต้องส่งตัวไปข้างนอกจาขอบก็บินมานี่พอดี แต่ก็มีวันที่เจอกันพ่อลูกนะ เจอกันทั้งพ่อทั้งลูกเลยอยู่ที่หน้า
เฮ้ย
เฮ้ย
โรงพยาบาลใช่ แล้วเมื่อก่อนมีอยู่ช่วงหนึ่งจาขอบอ้วนๆด้วยนะ
ฮะ
ใช่
อ้วนด้วยเหรอ
อ้วนๆด้วย
มีลูกอ้วนไหม
ไม่น่ามี <laughs>
นุ้ยนุ้ย
อ๋อบ้าอยากเจอสักครั้งจังเลยอ่ะ
พี่ฟ้าไม่เคยเจอฟ้าเลยเหรอ
เจอแค่ประเทศตอนนู้นน่ะแต่ว่าก็ไม่เคยเจออีกเลยอะ ขอเจออีกสักครั้งหนึ่ง
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ร้องไม่ร้อง
อืมไม่ร้องนะคะไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่ร้อง
ร้องนะไม่ไม่ไม่ร้องค่ะ
จีเนลก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน
จริงๆเนี่ยจะไม่ได้เจอเหมือนกัน
จีเนลไม่เคยเจอเลยค่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเอาไว้พี่แม่จ๋าไปถามใจรักให้นะ
ครับ
ลองถามจาขอบสิเห็นจาขอบเขาอาจจะมีเบอร์พ่อเขาก็ได้
พี่ขอเขาให้มาตามสื่อไปที่พี่
ใช่
ใช่เขาบอกให้หนูเป็นคนไปแบบไปตาม
ก็อยาก
สืบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
แต่ว่าจีเนลอ่ะเป็นลูกแท้ๆนะคะ
เอ๊ะ
แท้ๆของ
พ่อฮอป
อ๋อแล้วพี่จาขอบเล่าให้ฟังว่าเขามาขอคุณลุงพาโบเป็นลูกแต่คุณลุงพาโบไม่รับอ่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วพี่จาขอบก็บอกว่าให้จีเนลเรียกคุณพ่อพาโบด้วย แต่ว่าคุณพ่อพาโบไม่เห็นว่าอะไรเลย
ใช่หนูจะบอกว่าหนูก็เคยเห็นพี่เขาเรียกนะ
เอาอย่างนี้ไหมสาวๆไม่งั้นเราไปหาจ้าจ้าไหม
หนูไปมาแล้วอ่ะ
อีกรอบใช่ไหมใช่ไปมา
ฮะ
วันนี้ไปหามาแล้วเหรอคะเขาว่าไง
แล้วน่ะ
ใช่
มั่งอะ
เพราะหนูถาม
เขาไม่รู้เรื่องนี้เลยนะคะ
เขาไม่รู้ไง เขาพูดแค่นั้นว่าเขาคุยเป็นเพื่อนกันแบบเนี้ย
เออ ไม่เห็นวันนั้นเห็น status จ้าจ้าอยู่เห็นเหมือนโพสต์ในติดเทรนอะไรเงี้ย
อืม
อืม
โอ้
จีเนลพี่คุมาแล้วแล้วปัจจุบันเนี่ยพี่ขอบเขาแบบมีใจให้กับพี่จ้าจ้าไหมอะพอจะรู้หรือเปล่าอะ
นี่ไม่รู้เลยอ่ะ
เพราะเห็นไปด้วยกันอย่างบ่อยเลย
ไม่คือเหมือน
ไม่ค่ะพี่จาขอบบอกว่าคิดเป็นแค่เพื่อนค่ะ
เช
ใช
my
่
อุ้
god
เพราะเหมือนคือจ้า
ย
มีหน้า
โอ
จ้าชอบจาขอบและจาขอบชอบใจ
้
friend zone
รัก ใช่แบบ
โอ
ก็
เนี้ย
้
คนที่สอนอบอกว่าเพื่อนที่ไหนบอกฝัน
friend zone
บอกฝันดีก่อน
ดีก่อนนอน
ใช่
นอน
นั่นไงเรา แต่พี่ประจางว่าเนี่ยคนที่อยู่เคียวสวยน่าจะรู้กันหลายคนนะแต่กลัวแต่เราต้องพาเขาไปรับๆแล้วก็ถามทีละคนอะไรแบบเนี้ย
ไม่เอาจริงคนที่รู้ดีที่สุดคือพี่นนเนียนะ
แต่พี่
เพราะพี่
อ๋อจริงเห
โนเนีย
นนเนียเป็น
รอ
โห
ลูกน้องจ่าคอป ตอนอยู่แก๊งมอไซค์แก๊งเอ็มซีเก่า
เฮ้ย ชินชโย
งั้นต้องไปถามพี่โนเนียอีกรอบไหม
พออยู่แก๊งเดียวกัน ไม่และอีกคนหนึ่งที่จะรู้ก็นั่นน่ะลองถามมั่งมีดูดิถ้ามั่งมี
มั่ง
ฮะ
รู้จัก
พี่มั่งอะนะ
ไม่เพราะว่าเพราะว่าอ่าซีนซองสองแสงอ่ะเขาเป็นคนในแก๊งจ่าคอปเหมือนกัน
อ่
จริงดิโห
อ๋อ
ใช
เดี๋ยวนะ
า
่
ไอ้มู่ไอ้มู่มันรู้ได้ยังไงไม่ต้องโทร
โหเรื่องทำไมมันมาอย่างนี้เนี่ย
อือหือ
หาเดี๋ยวนี้เลยอะ ไอ้มู่เองอยู่ไหน ตรงไหนรีบมาหาด่วนเลยได้ไหมมีเรื่องด่วนมากคอขาดบาดตายเลยอะ
เรื่องจ่าฮอปค่ะเรื่องจ่าฮอป
มามาขอเองมาคนเดียว ด่วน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 นะเดี๋ยวส่งโลไป ตรงไหนเดี๋ยวส่งโลส่งโลแป๊บนึง
ว่าแต่คนที่นั่นแหละถามพี่นนเนี่ย สนิทสุดเขาเป็นคู่หูกันเลยสองคนเนี่ย
ชินชโย
อืม
พี่พี่โนเนียบอกว่า
แต่ป๊าป๊าไม่ยอมบอกอะไรเลยอ่ะ
เขาอยู่ในน้ำอ่ะ
ใช่ เขาบอกว่าเขาอยู่ในน้ำ
ไม่เมื่อกี้อะไรซอนซอนด้วยนะคะปลาซอนด้วยเหรอ
อะ ใช่ซีนซองสองแสง
ฮะปลาซอน
ก็เขาเป็นคนที่โดนถูกฆ่าแปดศพอะแก๊งเนี่ยสามคนเนี่ย
หนึ่งคือแปดศพ
โอ้
โอ้
เหมือนเขาจะไล่แทงแต่กูมาจำไม่ได้แล้วนะว่าใครแต่อยู่ในแก๊งสามพี่น้องเนี่ย
my god my god ซีนซองสองแสง
มีชื่อเหรอซิงอะไรซิง
ใช่เรียนสัตว์
ซ
ซีนี
ซอง
น
ซอน
ซี
ซองส่อง
สองแสง
ซองซองแสงซีนซองส่องแสง
แสง
ใช่
อืม
แปลว่าอะไรซิซิงซองสองแสง
มันเข้มข้น เอาจริง
ไม่เขาเป็นพี่น้องสามคน
เรา เราลงไปลึกมากเลยนะข้อมูลเนี้ย
เขาเป็นพี่น้องสามคนมาก
เนี่ยเริ่มลึกขึ้นแล้วเริ่มลึกแล้ว
ใช่ เราอาจจะตามหาเจอก็ได้
ตัวละครเริ่มพอ
อะไรครับ
แต่ละคนใกล้ตัวทั้งนั้นเลยรอบตัวบะเลย
ถ้าเขาอยู่แก๊งเอ็ม
ไอ้มุ่งกำลังมา
ซีด้วยกันเก่า แต่พี่นนเนีย้นี่แบบพี่น้องที่สนิทกันเลยคู่หูเลยอะ
โอ เนี่ยหมูแพนด้าเนี่ยก็เป็นลูกสาวอ่ะถามได้เลยนะเนี่ย
อืม
ไป
หนูไปถามป๊าป๊าแต่
เย็บเย็บถาม
แต่ป๊าป๊ายังไม่ยอมบอกอะไรเลยเดี๋ยวพี่ประจา
อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปหรือเปล่า
เหมือนป๊าป๊า ใช่ต้องค่อยๆถามแต่หมูแพนด้าจะค่อยๆเย็บเย็บถามนะ แบบเรื่องสมัยป๊าป๊าเป็นหนุ่มๆอะไรเงี้ย
ให้เล่าแบบอดีตสมัยหนุ่มๆอ่ะ
ได้เดี๋ยวจะลองเย็บดู
คือแบบ ที่ป้าซอนก็คือป้ามาจากอีกไอ้มุ่งก็เพื่อนเสนียดอีก
ฮะ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ป้าแบบอันนั้นนะคะหมายถึงว่า
อ่ะ
ไปเป็นลูกป้าแบบรับเลี้ยงอะ
อ่า
อ๋อ
ลูกบุญธรรม
ใช่แล้วค่ะแต่ไม่เคยคุยเรื่องนี้เลย
อืม
จดแล้วต้องจดเยอะเลยนะเนี่ยเป็นสิบหน้า
มันรายละเอียดมันเยอะ
อ๋อ
กระดาษ
จดเยอะๆนะ
นะรายละเอียดมันเยอะ
โอเค
แล้วบอกให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยโอ้โหยากนะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ฮะ บอกให้ร้อยเปอร์เซ็นต์คืออะไร
แบบว่าต้องรู้น่ะว่าจริงๆแล้วจ๋าเขาเป็นใครมาจากไหนอย่างนี้
คือถ้าประวัติก่อนหน้านี้คุณมาไม่รู้อ่ะดิ รู้แค่ประวัติ
พี่
พี่
ตอน
มั่งพี่มั่ง
มั่งมาแล้วพี่มั่งพี่มั่ง
หลังเจอกันน่ะ
พี่พี่มั่ง
โอ้โหวิ่งแบบเจ็บๆมาเลยพี่มั่ง
มาเร็วเข้ามาเร็ว
โอ้โหพี่มั่ง
ไปไหนอะ
พี่มั่งมานี่
ฮะ
นี่เร็ว
เชิญเชิญเข้า
เรื่อง
เร็ว
วง
ด่วน
เร็วด่วน
เชิญเชิญ
มากๆเลย
ด่วน
เชิญ
อ่ะ
เชิญเชิญเชิญเข้าไปในวงเข้าไปในวง
อะไรอ่ะ มีอะไรอ่ะ
ด่วนเร็วมา
พี่มั่ง
อืม
ใช่มั่ง
รู้จักคนชื่อจ่าฮอปไหม
จ่าฮอป พ่อพี่จาขอบไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยนี่ไง
ใช่เคยเจอเคยเคยเจอไหม
อืม
ไม่ไม่
แล้วรู้จักซีนซองส่องแสงไหมเอา
เห็นแต่ป้าเล่าให้ฟังอ่ะ
เอ้า
ปามั่งคือใครอ่ะ
รู้ ชื่อซอนครับ
อ่ะ
อ้าว
อ้าว
งั้นต้องถามฟ้า
ใช่
ใช่
เพราะว่า
ซอนหรือเปล่า
เลย
เพราะว่าซีซองส่องแสงเขาเป็นคนในแก๊ง
ก็
เอ็ม ซี อยู่ด้วยกันกับจ่าเขาไง
ใช่เขาอยู่กับพี่
อืม ใช่พี่โนเนียด้วย
รู้ครับ ไม่รู้อ่ะเรื่องเรื่องเรื่องเอ็มซีผมไม่รู้เลยผมเพิ่งมาทีหลังอะผมเพิ่งคลอด
อ้าวเหรอ
ใช่
อ่า
เพิ่งออกจากรกวัว
ล็อก
เอาไหนเองบอกเกิดจากล้อรถ
โห
อ๋อ
เกิดไปเรื่อยอ่ะ
เกิดไปเลย
โหเกิดไหนก็ได้อย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ เดี๋ยวไปจักรยานก่อน ไปเอาจักรยานพยุงก่อน
เอ้า
มันหายได้นะรู้ไหมจักรยานอ่ะ
โอ้โห
จักรยาน
มันน่าปั่นมาตั้งแต่แร
แล้วไม่ปั่นจักรยาน
เออ
กวะ
มา
แล้วทำไมไม่ปั่นมันแต่แรกดังก็งงเหมือนกัน
อืม
สงสัยบ้าสจะต้องบินไปต่างประเทศไปหาป้าซอนแล้วอะเรื่องเนี้ย
อืม
ไม่ถามพี่โนเนียเนี่ยใกล้สุดสนิทสุดๆพี่โนเนียทำไมไม่
ทำด้วยกันไหม
แต่ยากไงพี่เนียน่าจะ
ถามพี่โนเนีย
อ่า
บอกยากไงพี่
เนยเนี่ยไม่พูดอะไรเลยอะ
ใครไม่พูดอะไรเลยค่ะ
หรือก็เป็นพี่วัดจ่านไป
อืม
ใช่หรือต้องให้
ไปถามหรือเปล่า
พี่บ๊ะจ่างถามให้
โอ้โหตอนนี้เขายังไม่ได้ไปคุยเลยได้วยซ้ำน่ะ
หรือต้องให้พี่คูมาถาม
ถ้าพี่เบ
หา
พี่บาจ่างไปจีเนลไปด้วยได้ไหมคะ
ที่ไหนอะ
ที่นู่นนะ
อ๋อที่นู่นเหรอ
ที่ไงพี่จินนิวได้อยากรู้เรื่องพ่อแน่
ใช่ค่ะ
ได้
อุ้ย
ไปด้วยกันไหม
สตอรี่ข้ามเมือง
เราไปกันหมดเลยไหม
ซอสพริกไปไหม
ได้นะ
ๆไปไหม
ไปสิไป
ไปได้ครับ
เดี๋ยวหนูจดอยู่นะเอา
ตอนไหน
เรื่องเราอยู่นี่ไหม
ทีนี้ป้าไม่รู้จะมาตอนไหนนะสิ
ไปเรียวหลับยังวะเพื่อน
ไม่แต่
บางทีป้าเขามาแบบดึกก็ดึก
ฮะว่าไงนะ
หลับยัง
เลย
แต่ถ้า
แล้ว
หัวค่ำหัวค่ำ
ช่วงพามชามอาจจะ
โอเคยังอยู่นะ
เข้าไม่ได้หรือเปล่าตมเดือดไหม
แล้วช่วงนี้เขาหายข้างยังอ่ะ
เดือด
เขาบินไปข้างนอกแล้วฮะจากหอกอะ
แบบไม่ได้อยู่ประเทศที่
ใช่
ที่แบบว่าพี่ครูมาเคยจากมาใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ได้อยู่ค่ะ
อ๋อ
อ่า
คือเขาบินไปรักษาตัว ข้างนอกเลย
อ๋อ
โอเคครับ
เดี๋ยวไม่คุยกับบ้า
จดเสร็จแล้ว
จบ
จดครบยัง
เราจะไปวันไหน
นะ